สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าๆเด้อ สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ทางสองสาวลงบ้านนาเด้อ อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องลงไปอ่า เบิ่งเพิ่นยอ พามไซบ่ ประมาณนี้แหละพี่น้องบ่อนใส่อ่ากัน เสียงซีหั้นแหละ ก็อยู่ในวัดพู้นแหละเนาะ ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นก็ประกาศว่าลงมาเด้อ ลงมาเด้อ ช่วยกันคนละเหือละแฮงเนาะ เฮือนละคน กะก่อนสิไปกะฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าข้าม บ่อยากให้ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง กะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ กะไปเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยสวยแหละตอนนี้กะจักสิทันบ่ทันเพิ่น ตอนนี้ซุเพิ่นก็ได้หามเสามาวางประจำบ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กะ คนบ้านเฮาก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ แบบว่า ยามนี้ซุเพิ่นก็คาเวียกคาหยังแหน่พี่น้อง รวมทั้งหมดกะ หนึ่งสองสาม เก้าเสาพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังอ่านั่นแหละพี่น้อง เอาใบคูณใบยอไปมัดเลยเนาะ มัดเสา เสาอีหยังเสาเสากลางเสาค้ำเสาคูณ
สอง
ลายอันนี่ใส่
อ้าว คือมีสองเสาเนาะผูก
นี่เช้านี่กันมาปลูกรถอ่ะปลูกเช้าเลยเพ่เพ่เพ่ เบียบมันบ่ถึง อย่าพาโหลูกแก้วพี่โหเช้านี่
หดน้ำขี้เหม็นนี่พี่น้อง
โหดแล้วผู้โหดก่อนนะบ่ได้โหดจะดีนะ พี่ลุงกี้พี่
สรุปแล้วหดทุกเสาบ่อันนี้
ตัวได้ไม่ส่ง เอายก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  ไม่ไม่ไม่คำแมว เอาทำเป็นเด้อจะทำเด้อ
ขึ้นไปแล้วพี่น้องเสาหลัก
แนมเด้อแนมเถิงเด้อแนมเถิงเด้อ แนมเถิงแนมเถิงแขนสูงเออคอยเสียดคอยเสียดเข้ากลางมัน ยับเอาเด้อแต่ตรงนั้นไปเขาได้ พอเตยงัดงัดพุ่นพุ่นตะเวนออก เออเบิ่งแน่ จับแน่แมวหัดจับ ตกเอียงเทิง ใส่แน่แมว คอยชุบเขา มาแม่ขอสองน้ำ น้ำน้ำ เชียนเช้าปิ่นขอสอง ปิ่นขอสองออกนาปิ่นขอสองออกนา เอา
ส่วนน้ำขี้มิ้นกับเพิ่นก็รดประมาณสามเสานี่แหละพี่น้องสามเสาสี่เสาเลยเนาะ ข้อยก็บ่เคยเห็นดอก ก็เพราะว่าบ้านข้อย ก็เป็น มีหาก็มีเทื่อทำบิดเนาะที่เพิ่นจะได้สร้างขึ้นมาก็เลยหาก็รู้ก็ก็เห็น
เอาผ้าตัดพุด จำนั้นก็ได้ละตะปูสิบสองสิบ
เขาเอิ้นว่าค้ำจ้ายว่ะพี่น้อง คือสิแม่น <laughs> ส่วนข้อยก็อธิบายบ่เป็นคือกันเนาะ เสาที่หนึ่งผ่านไปพี่น้อง
เอาสันออกพักผ่อนก่อนสัน
เริ่มเสาสองเนาะ
เอากระจับสน มันแล้วมันจะติดหักเราได้เอาเอายกตัวใดได้ยกโลด เอาแบบที่มา ของง่ายๆ เตรียมพร้อมทั้งหน้ามันเตรียมพร้อม แผนเก่าแบบเก่ามาแล้วเออ เอาไม่แมว ไม่แมวไม่แมว ผู้ไม่แมวผู้ผู้เคยจับได้มอบให้ผู้เคยจับได้ ผู้เชี่ยวชาญผู้ประสบการณ์นั่นแหละ
เสาที่สองกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> ไม้แมว <laughs> ข้อยก็หาก็ได้ยินนี่แหละพี่น้อง ไม้ที่ซุเพิ่นค้ำยันขึ้นไปเนาะ เอิ้นว่าไม้แมว เรียบร้อยพี่น้อง เสาที่สามพี่น้อง เริ่มต้นแล้ว กะคนนี่ก็บ่หลายปานใดเนาะ บ่หลายส่ำเพิ่นตอนเพิ่นย้ายกุฏิ เพราะว่าอันนี้แค่ย่อเสาซื่อๆ ก็เลยบ่หลายปานใด กะหนักพอสมควรหั้นแหละเนาะ บ่หลายกะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเสาปูน
เราจะได้แปดพันขึ้นมาแล้ว เขาจะได้ซับมา เขาคิดว่าไม่เห็นเด้ตั้งแต่เคยเพื่อนคุณ เขาติดต่อลงมา เขาว่าสิทำ
เสาที่สามผ่านไปพี่น้องแล้วเรียบร้อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้จะเป็นอ่าน้องใหม่เพิ่นเนาะพี่น้องฮะก็เปิดซ่องขึ้นมาชื่อซ่องว่า
ฝาก ปูนาสาวลาวฝากเนื้อฝากตัวนำแหน่เด้อ
ชื่อซ่องเพิ่นว่าปูนาสาวลาวพี่น้องฝากเข้าไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นหากะ ได้สร้างขึ้นมาได้เท่าใดแล้วจักมื้อ
เก้ามื้อแล้ว
<laughs> มีผู้ติดตามเท่าใด
ประมาณหกสิบนี่แหละ
อืมกะ กะไวอยู่เดะ
มือใหม่นะ
หกสิบกว่าคนแล้วพี่น้องฝากเข้าไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อ กะในบ้านเจ้าของนี่แหละเนาะ แถวใกล้ๆเรือนนางเข่งล่า และแล้วตอนนี้ก็มาฮอดเสาสุดท้ายพี่น้อง เสาที่เก้าเนาะ ส่วนเสาหลักก็มีสองเสา <laughs> เสาสุดท้ายพี่น้องกำลังจะผ่านไปแล้ว แล้วพี่น้อง เสาสุดท้ายผ่านไปแล้วพี่น้อง ก็ได้เสร็จสิ้นเนาะสำหรับการยอนี่ก็ ส่วนอยู่เทิง กุฏิบ่หรือว่าหอแจกเพิ่นก็ได้ แต้มมาพระเวทก็ได้หลายแล้วพี่น้อง งามงาม งามพี่น้อง อ่าทางเทิงกะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพี่น้อง แทมแทม ตอนนี้เพิ่นก็ แต้มสิแล้วสิฮอบแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ เริ่มใหม่อีกแล้วเบื้องนะ งามพอสมควร ก็บ่ฮู้ดอกว่ากันหนึ่งเป็นเงินเท่าใดเนาะ บ่ได้มาฟังเพิ่นเว้า มันตอบแสงพี่น้องเลยบ่เห็น สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อ งามอะลิ พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย